ทำมาโมงมาโกยเลย
แม่นหยังน้อเต้นผมอยู่ไสวะป๊าดมาอยู่ไกลแท้ผมตกแท้ผมตกแน่นอนเลย อีหลี ผมแฮ่งตาบ่ค่อยดีอยู่ ป๊าดคือแล่นอ้อมไกลแท้
แม่นครับ เอาซ้อมซ้อมซ้อมเล่นครับซ้อมเล่นซ้อมซ้อมเป็น
สวัสดีครับ
ครับ
หันกล้องใส่กันบัดนี้
เบา เบา
โอ้ไอ้เปียก
เบาพิมพ์
พระเอกพระเอกยกลัง
เอก
ต้องให้ยกเอง
นั่นล่ะ
แม่นซี้ล่ะ ดีแล้วยกเองเจ้าของ
ให้อยู่มีสองลังครับ
อืม
ก็เลยแบบ
ของพี่สองมาว่านี่ไหม
เพราะว่าชุดมีสองชุด
เออ
นอกนั้นชุดเต้น
สุดนั่นนี่เนาะ
สองลังกับอัดแน่นแมันบ่
บ่ลังนี่บ่แน่นปานใดเด้ครับ
เนี่ยนี่นี่
สองลังกับอัดแน่น
อันนี้ลังชุดเต้นบ่
สามบี
ของเบาฟิล์มจากลังน่ะ
ครับ สุดเพชรสองสุดแยกกัน
ของผมสาม
สามลัง
ใส่
แม่น
แดนเซอร์พร้อม
สวัสดีค่ะ
ชุดเพชรอีก
ชุดเพชรชุดเพชรสองสาม
อ่า ณตอนนี้นะคะกับขออภัย
นี่
FC แม่แม่ๆเพื่อว่าเพิ่นอยากให้ซอกกลางเต้นให้น้องฟิล์ม คือซอกกลางได้นะคะ แต่ว่าวันละห้าร้อยบาทนะขอบคุณนะ
ได้
อุ้ย
ได้ อุ้ย
คือวันทำงานสูง
บ่คิดเลยดิ
หือบ่คิด
ได้ว่าซั่น
บ่คิด
ไปแม่ไปไปไปจีบเอาแม่ฟิล์ม
เออ
ไปจีบกลางเต้นเอาแม่นั่นสองบาทเท่านั้นเด้อน่ะ จีบสองบาทเท่านั้นเด้อน่ะ
ที่สองอาม่ามาว่านี่มั้ง
ผู้ใด
ซอกุ้งน้องมาจีบกลางเต็นท์ครับ
ผู้ผู้ผู้ใดอั่น กางก็บ่ส่ำเลาเดะ
แมนมึง
เนี่ย เลากางดี
มีหดกันศอกกันศาสตร์
แม่น
สามร้อย
เต้น เต้นผู้อื่นปิวเบิดมีของไม่ใช่กุ้งบ่ปิวจักอัน
ลังเก่าผมเดะ
มันสม มันสมควรไหมก็ดูสิ
ลังเก่า
เบิ้งสมอเนี่ยค่ะ
เออ
แล้วตอกสมอย
สมออันละแปดสิบบาทจากไทยวัสดุนะคะ
เลาต่อสมอไว้ เออ
แต่เต้น
บ่ได้ว่าคือคือ
แต่เต้นใหญ่ยังหัก เต้นไม่ใช่กุ้งบ่หัก
และเฉพาะอันนี้ ตัวนี้ราคาโปรโมชั่นพิเศษ ปกติ 990 บาทนะคะคุณพี่ แต่ว่าตัวนี้ราคาพิเศษล่าสุดอยู่ที่
นี่
650 บาทนะคะ ถ้าใครสนใจสั่งได้นะคะ จากเอ่อ Lucky f a นะคะ ถ้าไปซื้อที่บริษัทเขาเลยจะอยู่ที่ 599 บาทนะคะ ขอบคุณมากนะคะ
ซอกุ้งมีหมด ครบวงจรนะครับผม ผู้ใดอยากได้ ฟิล์มจีบเอาแม่ฟิล์มจีบกลางเต้นแม่
ได้สิให้เลากางให้อยู่
นะ จากสิเบิ่งเหียงเนี่ย
ตอนแรกก็ให้เลากางให้นั่นล่ะ เลาก็วนทางพี้เนาะหมุน
ฟิล์มนั่งกับใครนั่งคนเดียว
นั่งคนเดียว
โอ้นั่งคนเดียวผู้ใดกลางให้สมุน
อั่น ผู้ใดวะ ผู้ใดเกาะ
ผู้ใหม่บ่เด็กใหม่เหรอ
ไม่ อือ ชื่อหยังวะ
คนใหม่เหรอแดนใหม่เหรอกลาง
แก แกก็ทำชุดอยู่นะ
พี่การตองเหรอ
ไม่
ทำชุด
เลาเฮ็ดหลายเต็นท์อยู่
พุ่นฟิล์มฟิล์มไปพุ่นไปพุ่นไปพุ่นเขาเจะรุ่มกันแล้ว
ครับสวัสดีครับ
ถ้าจะเป็นลูกไผ่ที่ดี เอาเป็นยังเกาะ ลูกไผ่ อ
ลูกไผ่
ี
ลูกไผ่ยกซอย
น้องไผ่คือผู้ใหญ่แถบบัดนี้
เนาะ
ไข่กินดีอยู่ดี
สิบ่ได้อุ้มสิบ่ได้อุ้มผู้บ่าวพุ่นติ
ยางเมิดมือ มือนี่ก็ยางอีกเมิดมือ
อืมย่าง
หมู่บ้านก็ยางเมิดมือ
ปวด
เมิดมือ
ย่างจนขาเป็นกล้ามพู้นล่ะ
ยังว่ายังว่า
เพิ่นเฮ็ดหยังกันบุ
ไปอาบน้ำใส่ปั๊ม
คือกัน
อ๋อที่ว่าจอดรถตู้ตรงนั้นโอเค
ใช่ ฉีด
แนวสีดอยู่แล้ว
เนี่ยฉีดอยู่แล้ว
มันเป็นของประจำอยู่แล้ว
ของประจำ
คุณน่ะพระเอก
เรา เราต้องใช้แบบถูกต้องเดะ
แมน
อืม ที่ ที่จริงมัน มันบ่แม่นแนวฉีดดากเดะ
มันฉีดได้ทุกที่
มัน <laughs>
โต้งน้ำได้พร้อม
ถูกต้องนี่บ่แม่น
พระเอกจัดของแล้วนะครับผม
มันเป็นระบบก๊อกก็ได้เดะ เรากดค้าง เราดันขึ้นแล้วก็ค้างไว้มันก็เป็นก๊อก เป็น เป็นคือจั่งเราหมุนค้างไว้แม่น
ใช่ เราต้องเราต้องดันให้ค้างไว้บางคนโมหูเพื่อก็ยืนกด
ใช่ แม่นยืนกดจนเมื่อยพู้นล่ะ
กดไว้ได้บัดนี้ กดจนเมื่อยเพื่อสิเต็มเนาะ
แม่น ที่จริงมันก็เป็นก๊อกได้อีกอย่างหนึ่ง
เอขึ้น ขึ้นเพลงแรกแล้วมื้อนี้
ได้ครับ
ไอดอลโชว์
ขึ้นเพลงแรกต่อมื้อนี้
ไอดอลโชว์เพลงแรก ผมบ่ทันได้เบิ่งโทรศัพท์เลย
เอาถ้างานถ้างานสว่างมันมันก็สคริปต์ปกติ
สว่าง มันปกติ
อ๋อ
ไง
ไง ปกติ
ปกติเลยแม่น
ใช่
เออทางงานกรุงเทพจำเป็นสคริปต์
บ่ครับ
ไม่ได้พูดแค่มาตั้งไว้ให้ซื้อๆอันนี้
อ๋อโอเค
จังหมด
ศาสตร์ผืนนี้นะ250 บาทนะคะ ปกติราคาขายส่งแล้วนะคะ อันนี้เราตัดเลยอยู่ที่ 20 บาทนะคะ
ฟังแล้วเด้อ
โอ้โหตัดครึ่งกับขายทีเดียวเนี่ย
ขายขายเบิร์ดขายอยู่
โอ้โห
ตัดครึ่งขายพร้อมเดะ แล้วตัดครึ่งเดะตัดครึ่งอีหลีเดะบ่ได้ปลอมตัวเดะ
ตัดครึ่งกับขาย
ตัดได้สี่ชิ้นไงทั้งหมดตัดได้สี่ชิ้น
เพราะว่ามีสี่ล็อก
เป็นยังไง เป็นยังไงเปียะความรู้สึกอันเขาใหญ่สคริปต์เพลงแรกมาไว้เพลงหลัง เป็นยังไงการแต่งตัว
ตอนแรก ตอนแรกผมก็คิดอยู่ เพราะว่าผมเพราะว่าออกฉากแรกนำเนาะครับ
สิทันบ่
แมน
แต่ว่าดีแล้วที่เพิ่นย้ายเพลงที่ผมเต้ยไปนั่น
ไปไว้หลังบ่
ไปไว้หลังครับ
ก็ขึ้นท่านคือเก่า
ขึ้นทันครับ เพราะว่า อั่น
มัดหัวท่านเสย
เป็นเต้ยเข้าครับ เพลงสุดท้ายเลยก็เลยทันพอดีครับ
อ๋อแต่ว่าพี่แบงค์ออกฉากกับฟิล์มฉากเดียวกัน แต่ว่าฟิล์มบ่ได้ได้ขึ้นในรอนโชว์บ่บ่ได้ขึ้นเลยเนาะ
ฉากสอง หึ
บ่ได้ขึ้นในรอนโชว์เลยเนาะ
บ่ได้ขึ้น
เขาขึ้นเพลงเมดเล่สุดท้ายกันแล้วเลยได้เนาะเนาะแบงค์ร้อยกับน้อง
แต่ว่าอยาก อยากขึ้นฉากแรกอยู่เดะ แล้วตัดสปอนเซอร์ออกได้บ่
บ่ได้
เอาบ่
ตัดบ่ได้
บ่ได้
แล้วถ่ายคลิปกัน
มันเป็นของสำคัญ
สส
มันเป็นของสำคัญ
สปอนเซอร์สี่คนพู้นเนาะ
อันไหน
เพลงสปอนเซอร์
ก็ลองหลายๆคนนั่นล่ะ
ลองหลายๆคนนั่นล่ะแบ่งกัน
หาผู้หนึงไข่หาผู้หนึงเจ็บคอหาผู้หนึงเจ็บขา
อยากออกฉากแรกแม่นจั่งดอก
เออ ฮะ
อยากออกฉากแรก
เอาคือบ่ออกออกสากแรกว่าแม่นบ่
ผมบ่ได้ออกเดะ
สัก
บ่
ฉากเดียวกันตัวแม่ไทเฮา
บ่จากสอง
ออกฉากสอง
ฉากสอง
บ่
จากฉากแรกช่วงที่ว่า อั่น
มีผู้นี่แหละฉากแรก
เอ้า แม่ออกบ่แม่นติมื้อ
เอาขั้นนะฮะ
ช่วงลงกรุงเทพแหม
โอ้ยเอาที่แรกๆกันล่ำก้อนน่ะบ่
ลำเรื่องก่อนโชว์
เอาแม่แม่เปลี่ยนกับแม่เอาแม่
ผมอยากออก
แกขึ้นเพลงไหน
เดี๋ยวออกเพลง
ไม่ขึ้นสวมโอทีไง มันเพลงที่สอง
แล้วเสียออกสากนั่นสากนี่แล้วถอเออ
เดี๋ยวผมออกไปฟ้อนซื่อซื่อก็ได้แล้วก็ลงมา
แน่ ว่าสิว่าปล่อย
จะเสร็จผลท่านเหรอ
ทัน
ว่าสิว่าปล่อยหมอลำอันเรคคอร์ดออกไปเด้
เพราะผมเคย
เออ
ผมเคยขึ้นทันอยู่
เออ
ส่วนบั่งหั้นเดะ ผมก็ลอยขึ้นไปอยู่เดะ
ท่านก็
ใส่ชุดเพชร อั่น ลอยขึ้นไปฟ้อนแยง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 คราวหนึ่ง พอ พอได้ทิป
มันซ่อนเนาะ
อ่อนซ่อนให้
เออ
อยากขึ้นทหาร
อยากขึ้นเป็นคนมัก
ไปขึ้นห้านเด้แต่ว่าก่อนลำบ่ค่อยคล่องเด้นี่
ฟ้อน
บ่ค่อยคล่อง
ฟ้อนดีกว่าหมู่
เต้นดี
ม่วนกว่าหมู่
เออ
ม่วนกว่าหมู่ ผู้ใดบ่ห้าวข้อยห้าวอยู่ผู้เดียว เอ้า
ยืนเรียงกันหันไปจนว่าห่วยจนว่าฟ้อนบ่ถูก
สไตล์ไผสไตล์มันเนาะ
มันห่าวโพด
แม่น
สไตล์ไอ้กึมก็จังหนึ่งเด้
ผมผสมพ่ออาทิตย์เดะ
บุยบ่โอเอง
เว้าเองเดะ
ไอ้กึมกับพระอาทิตย์ผสมกันบ่
แม่น บ่ท่า
เออ
ท่า อั่น เลาแหม
เฮ็ดเป็นไปทางกับผสมพออาทิตย์
แต่ว่าท่าท่านั้นผมก็พยายามอยู่
อีเปียกกันนะเปียกกันทาพออาทิตย์กันนะ
เต็นท์ตัวนี้ตัวใหม่ล่าสุดนะคะคุณพี่ตัวนี้
เอายัง
เอาขายอีกแล้ว
299 2,000 2,290 บาท
ขายอีกแล้ว
มาขายของอีกแล้ว
นะคะใครจับก็ 20 บาทนะคะพี่ปกติผ้าใบของเราอยู่ที่
ขายไวแล้ว
650 บาท วันนี้ขาย990 บาทนะคะคุณพี่โปรโมชั่นพิเศษล่าสุดเลยค่ะถ้าอยากได้ตัวนี้เรามีอยู่ทั้งหมด 3 สีนะคะ เขียวแดงส้มค่ะ
หายใจแหน่
หลังจากมัน
คิวรีบไล่ก็ยังอายเด้อนี่
หลังจากมันขายแล้วมันก็นอกลงกับหม่องมันหายใจบ่ทัน
ขายจะได้ขายตี
ต่อกุ้งเออ
ขายเต็นขายอย่าง
มาจีบ มาจีบซ้อกุ้งกลางเต้นท์เด้อนี่แม่
เออบ่เขาเป็นตะจีบติดบ่ล่ะ
อืม อั่น
อยากยังวะ
จักเด้อ
ย่างไก่จะขายของให้กันโลด
อีกึมเต้นอยู่ไสสะลูก
นั่นเด้ ผมก็จั่งว่าผมสิแล่นทันบ่ผมขึ้นฝั่งพี้
เต้นสีใด เขียวๆนั่นบ่
เป็นสีน้ำเงินน่ะครับ ชุดเพชรผมห้อยอยู่นั่น
โอ้ นั่งกับผู้ใด
นั่งผู้เดียวครับ
โอ้คักแต่ว่าพระเอกกึมพระเอกกึมออกเฮือนเรียบร้อยเด้อพี่น้อง
แม่นครับ
อืม
ออกบ้านแล้ว
ก็สิดึงไอ้เปียกไปอยู่นำอยู่
ดึงตี
เหนื่อยนำกัน
ไปเลย
เหนื่อยนำกัน
ไปนับกันเลยรับรองเลยเขาเลิกปีนึงรับรองมาสองคนนี่เก็บของแล้วตีสามว่ะเออ
ตีสาม
ไปเลย
เอาเก็บของมาทันติแม่
ซาสุดนี่สองคนนี่กึมนี่ก็ซาไอ้เปียกก็ซา
มันบ่ฮู้สเต็ปเนาะจักสิเก็บอันใดก่อน
ไม่เรียงเรียงตามเพลงไหม
แต่แต่ผม อั่น
อืม
เวลาเขาเรียงชุดเขาเรียงตามเพลง
แต่ผมรู้เลยตอนแรกแรกผมก็ช้าอยู่
อืม
พอเวลาเขาลงมาเป็นบอ
แล้วนี่เร็วไป
เขาลงมานี่เขาฟาวใด
เออเดี๋ยวสิไปเบิ่งว่ามันเร็วจริงบ่
ใดเราแขวนไว้จากข้าว เพลงต่อมานี่ เพลงที่เต้นเสร็จแล้วเราเอาลงเลย
อะไรเอาลงเลย
แต่หมายความว่าต้องใดให้แห้งก่อนนะ อีกนิดนึงแม่
เอามาปีคลิปให้นายเปียก
หาลางเทื่อใดแฮ่งบ่ได้แล้วครับ
โอเคคลิปนี้เก็บไว้แค่นี้ก่อนฝากแล้วก็แชร์ตามช่องโซกและประเทศนะคะ
เออ เอาละอาปีคลิปมาดิ
อ่าส
ไปครับผม
พี่น้องคลิปนี้
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่างสักกุระพล.
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว